โอ้ อุ้ย
อืมอร่อยจัง
ยัง
เอาเหรอ
ขึ้นมาเลยเนี่ย
ฝั่งนี้ก็กัดเยอะแต่ไม่ติดสักทีเลยเนี่ย ขอขึ้นหน่อย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไปกันแล้วนะ
นี่ป่ากำลังพาเราเข้าไปหมายลับ
ไม่เดินไป มึงไม่เดินเข้าไปอ่ะ
ดูดิ ดูดิ กูมีกล้องนะกูมีกล้องนะกูถ่ายไว้หมดนะ ถ่ายไว้หมดนะมึงกัดอยู่อะ
กูอัพลงโซเชียลเลยนะ
ถ่ายไว้หมดนะถ่ายไว้หมดนะมึงอยากดังมากโอ้โหมันพองขนว่ะ โอ้โห
โอ้โหตะกุยมาก่อนเลย
กูมีกล้องนะกูมีกล้องนะ อย่านะอย่านะ
และนี่คือไอ้เขี้ยวเงิน
เฮ้ย หมายรับป่าเดินเข้าไปนู่นแล้วนู่น
เฮ้ยดูดิสวยมากเลย
แต่ มันเป็นร่องสวนคนละเจ้าของกัน
บวกแม่งน่าจะเยอะอยู่
นี่
เฮ้ยนี่ก็สวย
ข้างหน้านี้ก็โอเคแล้วเนี่ย โอ้ มีอีกสองบ่อใหญ่ๆ
อันนี้บ้านลุงตู่
อ๋อ
ที่ลุงตู่ที่ปลูกไผ่อยู่
กว้างมากเดินแบบเอาเรื่องเลยอะ เดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนนะ มีตรงไหนที่น่าสนใจบ้างครับ นี่มันก็จะเย็นแล้วงั้นเราก็มาตกกันชิวๆดีกว่า ดูซิว่าผลประกอบการเข้ามาข้างในจะได้กี่ตัว
นี่ต่อจากคลิปที่แล้วนะเราลุยเข้ามาในนี้เลยนะ
ใช่ใช่ EP นี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าผลประกอบการเราจะได้เพิ่มไหม
เฮ้ยมีข้างในอีกเหรอ
แล้วมีข้างในอีก โอ้ย นี่เพียง มีบ่อบัวอีก
เฮ้ยเรา
โอ้แค่นี้ก็ตีให้หมดก่อนเนี่ย
กล่องกบยางอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เมื่อ
พี่ต้นไม่ต้องเปลี่ยนหรอก <laughs> โอ้ยเม็ดขึ้นอยู่นะพี่ต้น เม็ดขึ้นอยู่นะ
ไม่ใช่ อย่างนั้นต้องรีบใส่
เท็กซัสไม่ใส่ตะกั่วมันจะตีไปไหมวะ
มันตีออกแต่ว่า
มันไม่ลงฮะ
ไม่ได้ระยะแล้วก็เวลากอเหยื่อมันจะเหิน
ไม่ได้เอามาเซ็งเลย ไม่ได้หยิบติดมา
ก็ไม่ได้เอามาอยู่นู่นอยู่นู่น
เราเดินไกลอีกรอบมอไซค์เถอะ นี่มีบ่อเล็กอีก นี่ใช่ไหมครับ
นั่นน่ะ เข้าตรงกลางนะ
แล้วออกซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
ตีเข้ามุมนู้นอะตีเข้ามุมนู้นแล้วก็ตีเข้ามามุมเนี้ย
ครับ
มันจะอยู่มุมเนี้ย
นั่น
อุ้ย เฮ้ยเกือบแล้วทุกคน งงๆอยู่เดี๋ยวเท็กซัสเดี๋ยวกบเนี่ย เฮ้ย ลุงพลโอ้ย ลงปุ๊บกัดเลยอะ
โดนเลยเหรอ
ลงปุ๊บกัดเลยไม่อยู่ มีไซส์ด้วยนะเห็นตัวเลยใช่ไหม อุ้ย แต่ตัวเล็ก ใบหลิวมันใหญ่อะมันกัดโดนใบหลิว
เล็กเล็กก็นับแต้ม สองแล้วนะ
สุดไปสองแล้วครับทุกคน ใช่เปลี่ยนเหยื่อลุงพลดีกว่า ตะกี้เห็นมันขึ้นกี่ตัวอยู่แกตีไปปุ๊บเอาเลย โอ้ยอะไรวะ สามแล้วจานต้น สามที ยังไม่ได้ตัว โอ้ย อะไรวะไม่อยู่อีกแล้วทุกคน ส่งแบบนี้แล้วนะ ไม่อยู่อีกแล้วพี่พลสองทีแล้ว ผมส่งแบบ ออกนะ คันตามมันไปเลยอะ เดี๋ยว FC ก็จะมาบ่นอีกอากูไม่ตั้งใจตกกูตั้งใจมากเลยมันไม่ติด <laughs> ปลาช่อนตัวแรกของภาคบ่ายเรา
ดูน้ำหนักอ่ะ
ต้องปลด gripper ปะ
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก
ต้องปลด gripper ปะ
น้ำหนักเท่าไหร่
มันหนักไอ้นี่มันหนักไอ้นี่ต้องเอาเนี่ย
เออ เดี๋ยว
เฮ้ย9 ขีด
เฮ้ยเกือบโลอ่ะ
8 ขีดนิดนิด8 ขีด8 ขีด เฮ้
เกือบโลอ่ะ
อ่า
นี่ตะกี้ถ้าไม่แห้งนะ9 ขีดอยู่นะมันแห้งแล้ว
มีน้ำหนักน้ำด้วย
คายน้ำหมดแล้ว
บรรยากาศบ่อ ตกปลาครัวคุณหมิงร่มรื่นไหม บ่อโล่งๆกว้างๆเย็นสบาย
เย็นสบายมากเลยวันเนี้ย
ตอนนี้ยังปิดอยู่นะ
อะไรไหม
ต้นเดือน หน้า พี่ต้นเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเรามาตกปลาเบญจพรรณกันดีกว่าหน้าดินนะ
ได้
บ่อเปิดพอดี
นั่งตกสบายๆบ้างวะ
กายขึ้น
แต่โทฟี่ของบ่อเนี้ยคือปลาแรดตัว 3-4 โลนะ คือยี่สกอะไรพวกเนี้ยธรรมดาแล้วถ้าได้ปลาแรด
เหมือนสร้างมาเพื่อลุงพลอ่ะ
เนี่ย
เอาล่มมาเสียบมา
ไม่ชอบตรงไอ้อะไรวะเสียงแบบเนี่ยไม้ไผ่อ่ะแล้วมันแบบว่า
ใช่ ในเนี้ยดี
กลัวโคตรชอบเลยเสียงไม้ไผ่
อืม
ใช่ในเนี้ยดีทุกอย่าง บรรยากาศดีทุกอย่างยกเว้นพี่อ่ะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ซื้อไปคนละอัน
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ซื้อไปคนละอัน
<laughs>
เอ้ย
เขาได้โทฟี่
เอ้ยวันนี้
แล้วตอนเช้าไปไม่ตกให้มันได้ มันเก่งเนี่ยเก่งสนามซ้อม
ไปแ
สิงสนามซ้อมเนี่ย
อบตกไอ้ร้านอาหารเขาว่าเก่งเหลือเกินนี้อ่ะ
ไอตอนแข่งกันแล้วแม่งไม่เอาปลา พอพี่เดินไปอ่ะจะต้นได้ตัวเลย นี่ ไม่ได้เยี่ยมอย่างนี้นะตัวเท่านี้แหละตัวเท่านิ้วโป้งผมเนี่ย เสี้ยนอยู่
ทำอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ปลาอยู่คนเดียวเนี่ย มีแต่ปลากัด
พักหลังๆเธอ
ต้องทีพวกไอ้ ปลายางพวกกระดีอ่ะ
พักหลังๆเธอไม่ได้ปลาเลยนะเนี่ย
ไม่เน้นเนี่ยเน้นเอาปลาคนอื่นมาถือเท่ๆนะ
อ๋อ
เนี่ย
อะไรเนี่ย
ตามกลิ่นมา
ฮะ
หอมมาก
ได้กลิ่นหน่อไม้ ฉันได้กลิ่นหน่อไม้ดอง
โอ้นี่ไงเจอป่าแล้ว
เอา
นี่ป๋าบอกจะ ผัดเนื้อหน่อไม้นะครับแล้วก็ไข่ชะอม
ผัดเนื้อหน่อไม้ดองแล้วเดี๋ยวจะมีลาบไก่
อ๋อกินได้ตอนแรกนึกว่าเนื้อหน่อไม้ดอง
โอ้ ลาบไก่
แล้วก็จะมีส้มตำแล้วก็เดี๋ยวนี้เราจะทอดไข่
จะได้กินชะอมอย่างเดียว โอ้
ชะอมชุบไข่ทอด
ปลาก็ให้มาตกทำกับข้าวอีก
มันยังไม่ครบวงจรใช่ไหม
ผมทอดไข่เป็นนะผมทอดไข่เป็นนะ
นี่
มาเลยกับข้าวอยู่แล้ว
นี่
นี่เนื้อเตรียมไว้แล้วหน่อไม้เตรียมไว้แล้วนี่ บนหัว
ปวดหัวเหรอ
บนหัว
ฉันปวดหัวมากนะ
บนหัว แก้บนหัว EP นี้จะเป็นข้าวครัว
อ่า
มัวบ้านป่า ไม่ใช่มัวบ้านเพื่อน
กำลังจะมั่ว
อย่างน้อยก็ได้ทำอาหาร
อ๋อ
ดูก่อนพี่แกงกันไหมอ่ะ
ว้าว
เอาแล้ว
อ้าว หมอไม่ได้เก็บตังค์
อ๋อ เชฟหน่อยเชฟหน่อย
กระทะเหล็กกันเลย
ควงกระทะเลย
กระทะเหล็กนี่คือหมายถึงคนจีนพูดนะนี่มันก
กระทะเหล็กกระทะของเหล็กอะ
ระทะเหล็กนะไม่ใช่อะไรครับผู้ใหญ่นะ
โอ้ฉุน บายลุงพล
อาชีพเก่า
อาชีพเก่า เหมือนเขาทำกับข้าวแข่งกันนะสองคนเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวพอเนื้อสุกเราก็ใส่พวกนี้ ก็เป็นอันจบ
นี่ครับนี่
ปรุงแล้ว ชิมหน่อยสิ
อร่อยจัง
ยัง
ยัง
ได้หรอ
นึกว่าอยู่คาเฟ่ นี่
เป็นไงครับ
อ่าน
ขาดอะไรวะ
ให้มันนั่นก่อน
ขาดอะไร
อ่านไว้ใช่ไหมครับพี่
ขาดอะไรวะ
คนเข้มบอก
เค็มยังเค็มได้อีกยังเค็มได้อีกครับ
ขาดอะไรขาดอะไร อ้าวเค็มได้เอาใส่น้ำมันหอยได้ไหม
แต่มันหอยก็ได้ครับ
เลยหมดเลย
หมดพอดี
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ไข่ส่งให้ป้องดู
พี่ต้องชอบกิน
ป๋าก็ลืมถามว่าหมากินไม่กินเนื้อดี
เฮ้ยเนื้อน่ากินอ่ะ
เออ
กว่านะ
เดี๋ยวน่ากินมาก
ต้องมาคนหน่อย
เปิดร้านอาหารเลย เฮ้ย
เฮ้ได้น้ำมันเหรอ
อะไรมันอะไรมัน
ปิด ปิดด้าน
บอกผิดได้
นี่มาแล้วเดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะ
ไอ้นี่ข้าวเหนียวเมื่อเช้า กี่โลกี่ขีด
ไม่ให้จับเลยเหรอจับได้ไหมจับได้ไหม
จับไม่ได้จับถ้าจับก็รู้เลย
เอ้า
มองตาเปล่าไง เหมือนเวทีทองไง
โลนึง
โลนึงอ่ะ
เป๊ะ
โลนึงเป๊ะอ่ะ20
ผมว่าโลสอง
ฮะ
โลสอง
โลสอง
โลนึงเป๊ะ
20นะ20นะ
เลขหนึ่งอ่ะ
เป๊ะๆอ่ะเอานะ
จังๆเลย
ให้ปิดลงน้ำนะ
อ่ะ
เฮ้ยเลย
เฮ้ย โลหนึ่งว่ะ
โลหนึ่งโลหนึ่ง
ก็ผมบอกว่าโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
อ้าว
มึงบอกโลหนึ่ง
ผมบอกว่าโลหนึ่ง
โลหนึ่งไหนอ่ะ
ฟังไม่ดีเนี่ย
20
ตายแล้ว
20เหมือนเวทีทองไง
โลหนึ่งโลหนึ่งเป๊ะ
20นะ20นะ
เลขหนึ่งอ่ะ
เป๊ะๆอ่ะ
จังๆเลยเขาก็บอกว่าโลหนึ่งโลหนึ่ง
ไม่ใช่ 1 โลใช่ไหม
โลหนึ่ง
อ๋อ ผมเล็งส้มตำแล้วเนี่ย
จัดเลย
ใครเอาข้าวสวยใครเอาข้าวเหนียว
ข้าวสวย12 บาท
ผมเอาข้าวเหนียวโลนึง
เนี่ย
เนี่ยโลนึง
โลนึง
เอาพี่พลทอดไข่แล้วไม่กินไข่ตัวเองอ่ะ
เสิร์ฟเลย พอดีเป๊ะ กิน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 
ทำไมกันอ่ะ
โยน
ไอตัวโลกว่ากินทำไงจะดูดิคนโลภ
ถืออะไรสำคัญวะนะ
กระดาษ
กระสง กระสง
อุ้ย ลายสวย
ไซส์กำลัง
เฮ้ยวันนี้เป็นกระสงตัวแรก เฮ้ยแต่สีมันไม่ดำเหมือนที่เราเคยเจอนะเหลืองเลย
น้ำมันใส
ชัดบอดี้
น้ำมันสีนี้ไง
เฮ้ยอ้วนสั้น
สวยนะเนี่ย
ใช่โอ้ถ้ามีที่เลี้ยงหน้าเลี้ยงเลยเนี่ย จนได้ มาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิติดขอบ นี่มาอีกตัวนึงแล้ว หุ้ย เฮียไม่คายเลยออกมาวะเนี่ย เครียด จริงดูดิ
ถึงว่าละ
มันกระเด็นมานี่ เอาเหยื่อมาตัวเดียวเลย ลืมหยิบมา ขาดต้องไปเดินอีก
วัดใจอ่ะ
อิ้ว กล้องเปิดปะ มาจนได้ โอ้ยรอดเฮลครับวันนี้เอาถ่ายให้เลย
รอดแล้ว
โอ้ยเหมือนยกภูเขาออกจากอก
กำลังมองน้ำมันน้ำอะไรตรงนู้นเมื่อกี้ไปหันมาตุ๊บ
ได้แล้ว
เอา กูรอดตายแล้ว
เราไม่ได้เอาครีมเอาอะไรมาเลย
เฮ้ยได้อยู่ บิด
แล้วบอกให้ว่า ทุกทีส่ง รอบนี้ ไม่ส่ง
ฟับเลย
ฟับเลย
ดีมันไม่กินลึก
เนี่ยเขาส่งมาหลายที่แล้วแต่เดี๋ยวเราปล่อยแล้วตัวเนี้ย
แห้ง
มันเป็นปลาดาบอ่ะ
ปลาตัวเองเท่เอง
แต่ เขาได้กันอ้วนๆเลย
แห้งไปหน่อยแต่ก็มีแต้มวะ
มันหิวแล้วมันถึงกินของผม โอ้ยรอดตายแล้ว
มือขาวด้วยตัวเอง
นึกว่าจะไม่รอดไอพี่เอียงเขาเดินมาเป็นเพื่อนหน่อยคืออยากมาตรงเนี้ยเขาได้กันทุกคนแล้วไง ฮะ เฮ้ยตัวเป็นโลเลยเดินมาหน่อยเดินมาหน่อยใครได้พี่เอียงเหรอเฮ้ยไหนเดินมาดูหน่อยเช่ เอาเรื่อง ไหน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 ลูกศิษย์จะต้นนะ เฮ้ยบ่อไหนเนี่ยบ่อบัว
บ่อบัว โอ้อัดลาก ผ่าบัวขึ้นมาเลยเนี่ย
ฝั่งนี้ก็กัดเยอะแต่ไม่ติดสักทีเลยเนี่ย ไหนแบบเกือบโล จำไว้จำไว้เดี๋ยวหาเองก็ได้ ปลามันมีกัดนะแต่ยังเอามันมาไม่ได้ เอาอีกแล้ว กัดไม่โดนอีกแล้ว อุ้ยโหนี่ไงอาจารย์จะใช้เนี้ยแหละ โอ้ยตัวเขียวปัดเลย
นี่แหละไอ้ไซส์นี่แหละที่มันกัดของเราอ่ะ
มีหน้าเราประกาศไปอยู่ มันมีป่าไซส์ครู อันนี้ไซส์ครูครับ โอ้ใหญ่กว่านิ้วโป้งอยู่ใช้ได้พี่ผ่านใหญ่กว่านิ้วโป้งก็ผ่านแล้ว
ลูกศิษย์อยู่ไหน
เย็นแล้ว
โอเคครับฝนจะตกมาอีกรอบแล้วด้วยจากที่อากาศไม่ค่อยดีปลาไม่ค่อยกินผมมาตื้อจนได้ตะกี้จันต้นก็กัดแล้วนะแต่เอาไม่อยู่
มาเอาตอนปลายๆนี่เอง
แล้ว ตอนบ่ายเที่ยงก็ได้ตัวใหญ่มาตัวนึงแล้ว
ใช่
เบนซ์ก็ได้มาเพิ่มอีกตัวแล้วภาคบ่ายเรา
ได้ครบทุกคนนะ
ใช่น่าจะพอแค่นี้แหละวันนี้โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อากู Channel ด้วยนะครับเที่ยวตกปลาทำอาหารมั่วบ้านเพื่อนเจอกันใหม่ EP หน้าครับว่าเราจะไปตกปลาอะไร ไปเจอกันที่ไหน และไปยังไงไปกับใคร
จบเถอะ
แล้วไปยังไง <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย